สวัสดีครับ ผมชื่อเดย์สมรักษ์ ตันวิวัฒน์สกุลนะครับ ผมจะมาเล่าความฝันนิมิต เรื่องแผ่นดินไหวนะครับ มัทธิวบทที่ 24 ข้อ 7 ประชาชาติต่อประชาชาติ อาณาจักรต่ออาณาจักรจะสู้รบกัน จะเกิดการกันดารอาหาร และแผ่นดินไหวในที่ต่างๆ วันที่ 11 เดือน 11 2564 ผมฝันเห็นแผ่นดินไหวนะครับ เหมือนมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ขึ้นไปดาดฟ้านะครับ ดาดฟ้าแล้วก็มีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งมาเทศนะครับ มาเทศนา แล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่ง ผมก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ เหมือนสักพักหนึ่งตึกที่เราอยู่เนี่ยลอยไปลอยมาโยกไปโยกมานะครับ เหมือนแผ่นดินไหวนะครับ แล้วผู้เผยพระวจนะก็บอกให้คนแบบกระโดดลงไปเหมือนมีช่องโหว่ เหมือนมีช่องรูนะครับ แล้วก็มีเชือก โรยตัวลงมานะครับ พวกเราก็ รีบวิ่งแล้วก็โรยตัวลงมานะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ เพราะว่า แผ่นดินไหวนะครับ ตึกก็โยกไปโยกมานะครับ แล้วก็ วันที่ 15 เดือน 12 2564 ผมฝันเห็นแผ่นดินไหวอีกนะครับ เหมือนเราพวกเรากำลังขับรถอยู่นะครับมีคนขับรถอยู่นะครับ เหมือนมีรถยนต์หลายคันมากเลยนะครับ แล้วก็แผ่นดินไหว แล้วก็มีสะพาน นะครับ แผ่นดินไหวรถก็หยุดนะครับ ครับ เราอยู่ในยุคสุดท้ายแล้วนะครับ ขอให้คนไทยทุกคนนะครับ ต้อนรับพระเยซูคริสต์ ก่อนที่จะสายเกินไปนะครับ เพราะว่าในยุคสุดท้ายเนี่ยจะเกิด ภัยพิบัติหลายอย่างนะครับ เราต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตแล้วก็กลับใจ พระเยซูจะกลับมาในเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพระเยซู ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า